อันนี้ชิโร่สำรวจบ้านนะคะ คุณผู้ชม พี่ใหญ่สำรวจสวนเหรอครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้า วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ ทุกคน เช้าวันจันทร์กับการนอนบ้านหลังนี้ครั้งแรกนะ ลูกชายตื่นมาสำรวจบ้านนะคะ <laughs> ชิโร่นะคะ ไปทางนั้นก็เป็นใครอีกนะ What is Pinky? Pinky is da Hello <laughs> Pinky is da Hello นี่ค่ะ ชิโร่สำรวจนะคะ นี่ต้นมะกรูดนะคะ คุณผู้ชมมีกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดสวนนิดนึงด้วยนะคะ ให้สวนเรียบๆต้นนั้นมีอะไรคะ มีต้นองุ่นอยู่นะคะ คุณผู้ชม สังเกตนะคะ โอ้โหสำรวจสำรวจค่ะ ไม่ใช่สังเกตนะคะสำรวจนะคะ จ้า Komm komm <laughs> สกายเชียนเข้ามาในห้องแอร์นะคะทุกคน ห้องฟิตเนสนะคะทุกคน Komm komm Hat Angst, der ist hier alleine. Komm komm Baby, komm เร็ว Komm โอ้โหไปเดเฮียเดี๋ยวนะคะ พี่น้องจ้า แฟนะจ๊ะทุกคนเช้านี้ค่ะ กับแดดที่เปรี้ยงเปรี้ยงพิงกี้สำรวจนะจ๊ะพิงกี้ไม่เข้าบ้านนะคะ Keine Angst พิงกี้ keine Angst.